โอ้ครับดูฮะ นี่โอ้ก้อนเบอเริ่มเลย ซันนี่ตัวนี้ดึงไม่มานะครับรถคันนี้ดึงไม่มามันมีมันเขาบอกว่ามีมีโหมดตัดอะไรนี่แหละเขาตัดแล้วเขาดึงไม่มาโอ้ก้อนกับก้อนใหญ่โพดพี่น้อง ก้อนบักคักบักแน่ก้อนซ้ำกันกับสิบล้อคันหนึ่งครับขี่ๆก็ต้องมีสิบตันนะครับก้อนนี้ ใช่แค่ดึงนะครับดึงมันไม่มีโหมดที่เขานะดึงพวดมาเลยนะครับนะเบิ้งสกิดว่าคำสิไม่ว่ามันตกลงหลุมแล้วครับ โอ้มาครับมามาครับมาครับ มาครับมาครับพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งครับโอ้ ยักษ์ใหญ่เออ เออมาครับโอ้แรง ว้าดก็มันกระตังดึงมานะครับเนาะ ใหญ่ครับโอ้บงก้อนหินพี่น้องอ๋อ ใหญ่กว่ารถนะ ดึงมานะทรงพลังนะแคทนะโอ้ผมก็ลองผมก็เพิ่งจะใช้นี่นะครับการดึงมันโอ้ขุมพลังมันแรงจริงนะครับ สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ นะกับ เอส วาย สองศูนย์ห้า เอ็น นะครับ ตัวนั้นนะแต่เขาก็บอกว่ามันมีมันมีโหมดตัดนะครับนะ โอ้ผมก็เพิ่งรู้จากว่าแคทมันแรงขนาดนี้เนาะ ตั้งแต่หลังขับมาแรมสามเดือนแล้วนี่ โอ้มันก็แห้งขึ้นกันนะครับเนาะมันก็ขั้นใหญ่อีหลีมันก็แห้งอีหลีนะครับเนาะ ดูสิครับว่าข้างล่างมันเป็นยังไง สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาดูนะ โอ้มันก็อุบาทจริงนะครับนะเขาเปิดร่องไว้นะครับอันนั้นก็ ทีมงานบุรีรัมย์เซอร์วิส <laughs> นี่ครับนะมันก็คันนี้นะครับดึงดึงนะ กับ ซันนี่นะครับซันนี่ครับนะ ให้คลิปนี้ให้ดูยาวๆหน่อยนะครับนะ ตักขึ้นดำนะครับอืม อ่าครับนะ โอ้มันก็ใหญ่จริงครับใหญ่เท่ารถเลยนะครับเท่าใหญ่กว่าตัวรถนะครับนะ ใหญ่กว่าตัวรถนะครับ เราเร่งที่เลขสิบนะเลขสิบ นะครับ โอ้มันก็แรงอยู่นะครับนะ นี่เรากำลังทำงานกันนะครับ โอ้แรงจริงอะไรจริง นี่หัวเจาะก็เจาะเอ้ย นี่ก็ขุด เออก็เอาเข้าไป ครับนะ อันนั้นยามเฝ้ารถนะยามเฝ้ารถนะนั่นนะ โอ้แห้งแถวโอ้ใหญ่พี่น้องก้อนใหญ่ครับ ครับร้านนี้ครับการรถขุด อยู่สามตัวครับอยู่สามตัวตอนนี้เหลือสามคัน เขาเลือกไว้แล้วสามคัน แล้วก็หกล้อ แล้วก็นี่แหละครับ หัวเจาะก็เจาะนะครับนะ ที่นี่ภูพิลมนะครับ ที่ยังว่างอยู่ใครอยากได้ก็มาเด้อบ้านตากอากาศครับอย่างสวย อากาศดีครับ อากาศดี ภูพิลมเขาใหญ่ นะครับ นี่ครับดูการทำงานของเจ้าซันนี่นะ ไปแล้วอย่างใหญ่เลย อันนี้ก็พิ้วนะคนขับนี่ฝีมือเลยนะนี่นะฝีมือเลย นะครับคนขับฝีมือเลยเก่ง พิ้วเลยกินน้ำมันก็เขาบอกว่าประมาณประมาณสิบสองลิตรนะ ลูกพี่เขาบอกเมื่อกี้ประมาณสิบสองลิตรไอ้นี่ประมาณสิบเอ็ดลิตรนะครับนะ โดยประมาณสิบเอ็ดลิตรนะแล้วแต่งานหนักงานเบาครับ หัวเฉลี่ย เปิดดินนะครับเปิดลูกรังไว้แล้วเปิดแนวเปิดทำแนวนะแนวแนว นี่ โอ้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับลองลองดูเฉยครับโอ้มันแรงจริงครับแคทมันแรงจริง โอ้ก้อนไม่ใช่น้อยๆครับไม่ไม่น้อยๆครับขึ้นเสยครับ ขึ้นเสยเลยครับดูครับโอ้โหผมดึงจน ดึงจนตูดกระดกเลย กี้นี่แต่โอ้มันต้องก้อนใหญ่จริงครับก้อนใหญ่ใหญ่มากเลย ใหญ่โอ้มันก็สมแรงมันจริงๆเนาะไอ้แคทนี่เนาะ ไอ้บิ๊ก ไอ้ big hand <laughs> แขนใหญ่ครับมือใหญ่ อู้ใหญ่จริงใหญ่จริงครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่มากครับใหญ่แห้งคุณนะ ก้อนนี้ต้องมีสิบตันแหละสิบตันแน่ๆแหละ สิบ up ครับโอ้ยออกไปซะนี่มันสิตายไม่ได้ตั้งใจได้นี่เด้อโอ้ออกไปพุ่นไป บอกหอยเลียเอ้ยไป ตายแล้วเขาเตรียมรอตักแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับติดตามติดตามคลิปต่อไปติดตามครับติดตามดู ว่าเราจะทำอะไรให้ดูต่อไปนะครับอยากให้เราทำคลิปแบบไหนแนวไหนครับบอก คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ โอเคครับสวัสดีครับ